ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายต่อยมาอีกแล้วนะคะ มื้อนี้หน่อไม้คือเก่าค่ะ มื้อนี้สิเป็น อันนี้เอามาแต่ในสวนหลังบ้านนะคะ เป็นหน่อไม้ลายของแม่เพิ่นปลูกไว้ แล้วเราก็สิมาเฮ็ดไอ้นี่ค่ะ เผา อุ้ย ควนบัดนี้ เผาแล้วก็สิเฮ็ดเป็นเส้นไว้ถ้ากินยามหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะ จะนี่เผา อันนี้ส่วนหนึ่งที่แล้วแล้วค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้หนาม หน่อไม้ป่า โอ้ย ควนแท้บัดนี้ อ้าว ยายต่อยแล้วหลงเอาเหล็กคีบไปใส่นอกบ้านนี่ หลงหอเหล็กคีบถ่านจักเอาวางไปใส่ดอกพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวค่อยหาก่อนเด้อ หาก่อนจ้า อ้าว เห็นแล้ว โอ้ย ควนอย่างคัก อันนี้ได้แล้วค่ะ พอแล้วส่ำนี้ ไหม้หลายมันก็สิขม อุ้ย คุณค่ะ กออยู่หลังบ้าน อันนี้อยู่ข้างโรงงานนะคะ แล้วก็หน่อไม้สิอยู่หลังบ้านมา พี่น้องเห็นบ่คะ โอ้ อันนี้เป็นพื้นที่ที่อยู่อยู่อยู่บ้านนะคะ อ่า มีกอหน่อไม้ไผ่บ้าน แล้วก็กิมซุ่ง กิมซุ่งก็มีเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อันนี้เป็นเป็นหน่อไม้บ้าน หน่อไม้ป่า แม่เพิ่นปลูกไว้ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นเสียหนีจากแล้วล่ะค่ะ เพิ่นบ่ได้อยู่นำแล้วเนาะ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลาน อืม อ่า แล้วมื้อนี้เราก็สิมีเฮ็ดเผาเฮ็ดเป็นเส้นแล้วก็สิมีเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองไว้แต่ฝากพี่ฝากน้องเพิ่นนำเนาะค่ะเนาะ จ้า โอ้ยฮ้อนฮ้อนคักพี่น้องเลย วิถีชีวิตบ้านๆ แต่ก่อนยายต้อยก็อยู่กรุงเทพอยู่กรุงเทพมายี่สิบปีเนาะค่ะ มาอยู่บ้านได้ประมาณสามปีสี่ปีนี่แหละ ก็ มีความสุขกว่าอยู่กรุงเทพอยู่ค่ะ เดี๋ยวนะคะ เอ้ย อ่าเบิ่งได้อันใดมาใหม่เบิ่งเพิ่นเอามาให้บางหันนะคะผู้เพิ่นหา นี่เป็นหน่อไม้เพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังบ่ล่ะตัวนี้ เอิ้นคือกันบ่ไผ่ตรง เพิ่นว่าไผ่ตรงค่ะเนี่ย มีไผ่ตรงมีหน่อไม้หนาม อันส่วนที่เหลือตัวนี้น่ะ สิไอ้เฮ็ด อันนั้นเฮ็ด เป็นถุง ปอกต้มนึ่งใส่ถุงไว้เนาะค่ะ จ้า เดี๋ยว ติดตามชมคลิปหน้าเนาะ พี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ